ระยะที่1เนี่ยครับ เราเรียก ว่าระยะเริ่มหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับภาษาทาง เทคนิคทางการแพทย์เรียกว่า innervation นะครับ ระยะนี้นะครับ 95% ครับมาจากการใช้ชีวิตและปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่ร่างกายวงเหลืองๆนี้นะครับกับส่วนจิตใจ ส่วนของร่างกายนะครับ ส่วนของ ร่างกายเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเราทานอาหารขยะนะครับเราทานน้ำตาล เราทานเค็มเราทานเกลือเราดื่มแอลกอฮอล์บางคนดื่มกาแฟนะครับสูบบุหรี่การใช้ยาทั้งที่แพทย์สั่งและ ใช้เอง การดื่มน้ำที่ไม่สะอาดนะครับการอยู่ในมลพิษของอากาศที่เป็นมีมลพิษเช่น PM 2.5 นะครับ ส่วนที่2นี่กับ ภาวะความเครียดนะครับทางจิตใจเป็นหลักนะครับมีความเครียดนะครับมีความกังวลสองส่วนนี้การกินอาหารนอกจากไม่ถูกวิธีแล้วกินอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์กับร่างกายกินมากเกินไปขณะเดียวกันกินมากเกินไปทำงานมากเกินไปพักผ่อนถึงเวลาพักไม่พัก แล้วกินแบบไม่วันบรรยะบรรยัง สองสายนี้ครับนำไปสู่ ระบบการย่อยอาหารจะลดลงลดลงเพราะอะไรครับเพราะว่า น้ำย่อยหรือที่เราเรียกว่าเอนไซม์นี่ลดลงนะครับใครที่ทานอาหาร ขยะอาหารสำเร็จรูปเกือบทุกอย่างนะครับเอนไซม์จะน้อยมากหรือเกือบจะไม่มีนะครับในร่างกายของคนปกติเนี่ยอายุ 25 ปีขึ้นไปเนี่ย เอนไซม์ในการย่อยอาหารจะเริ่มลดลงเมื่อการย่อยอาหาร ไม่สำเร็จนะครับไม่สมบูรณ์ ก็จะมีของเสียข้างมีพิษสะสมในร่างกายนะครับจะนำไปสู่ ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงนะครับเพราะระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงขณะเดียวกันเนี่ยสารอาหาร การย่อยที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับสารอาหารที่เข้าเซลล์ก็ลดลง พลังงานก็ลดลงดังนั้นระยะที่1จึงทำให้แสดงถึงอาการไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเหมือนเดิมนะครับบางคนไม่เป็นไรแค่นี้ไม่ได้นะครับ ตามผมมานะครับระยะนี้นะครับเราก็จะเกิด วิธีการเนี่ยนะครับเราก็จะเสริม ให้ระบบการย่อยให้มันดีขึ้นนะครับ ออยที่เราใช้เนี่ยที่บ่อยๆจากประสบการณ์ผมเองที่ไม่สบายเนี่ยนะครับผมก็ใช้ออยที่เกี่ยวกับการย่อยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น เซนเจสนะครับ Peppermint ginger นะครับ อันนี้เราเสริมระบบการย่อยได้นะครับ ระยะที่หนึ่งนี้นะครับ สิ่งหนึ่งเราที่ต้องบอกคนไข้ว่า คุณต้องทานอาหารที่ดี คุณต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ คุณต้องทานอาหารสดนะครับ ดื่มน้ำต้องพอนะครับ นี่เป็นขั้นตอนเลยนะครับ ปัจจัยเนี่ยดื่มน้ำให้พอต้องพออย่างน้อยเนี่ยประมาณ 1,800 ซีซีต่อวันนะครับ แล้วก็เริ่มการออกกำลังกาย ใครที่ไม่เคยออกให้ออกตามสบายในระยะที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยบทบาทของ oil ที่จะเอาเข้ามาใช้นี่ก็เริ่มแล้วนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยเติมพลังใช้อะไรบ้าง Deep Blue Balance Violence เสริมพลังความกระปรี้กระเปร่า ลดความเครียดนะครับ ส่วนที่สองที่เราจะช่วยในการส่งเสริมการออกกำลังกาย ส่งเสริมการหายใจ Easy Air Peppermint และส่วนที่3นะครับ อาจจะไม่ได้เริ่มใช้ตอนนี้ แต่สามารถใช้ได้ส่งเสริมการเผาผลาญให้ได้พลังงานมา ตัวที่เราคุ้นเคยของเราก็คือ Smart and Sassy ครับ ถัดมาอีกครับ ถัดมาตรงนี้ครับ เกี่ยวกับความเครียดความกังวลจากความไม่มีเรี่ยวมีแรงเริ่มมาแล้ว เราจะจัดการได้ยังไง จัดการอารมณ์ความเครียดนะครับ Adaptive Oil Adaptive Touch Elevation Citrus Bliss Balance เป็นต้นนะครับ เป็นต้น นอนหลับไหมต้องถามด้วย ถ้านอนหลับดีอยู่ไม่เป็นไร ระยะที่หนึ่งอาจจะยังนอนหลับดีอยู่ ระยะนี้ครับ แค่ไม่มีเรี่ยวมีแรงเนี่ยต้องใช้เวลาฟื้นกลับคืนสู่สภาพปกติ 3-6 สัปดาห์ หรือเดือนครึ่งขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของคนไข้เป็นหลักนะครับ